สวัสดีครับพ่อพงษ์พอเพียงนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับอันนี้คืออะไรเอ่ยนะครับอันนี้คือ เมล็ดอีลอกนะครับ นี่ครับหรือว่าดอกก้านนะครับนี่ครับเมล็ดแก่นะครับอันนี้พ่อพงษ์จะเอามาปลูกนะครับ จะเอามาปลูกนะครับเดี๋ยว อันดับแรกเนี่ยเราต้องล้างก่อนนะครับนี่เอาเมล็ดออกก่อนนะครับ นะครับ อันนี้คือเมล็ดอีลอกนะครับ นี่แหละครับคือเมล็ดอีลอกนะครับก็คือมันสุกแล้วนะครับ สุกแล้วคราวนี้เราก็จะเอามาขยายพันธุ์เห็นไหมครับนี่ครับ นี่เมล็ดอีลอกที่แก่แล้วนะครับนี่พ่อพงก็จะเอามาปลูกเนี่ยเราก็จะล้างนะครับคราวนี้ นี่ครับเอาเมล็ดเนี่ยเอาเอาเมล็ดออกนะครับนี่เห็นไหมครับนี่ นี่ครับนี่ครับเอาเมล็ดออกมาแบบเนี้ยนะครับ นี่นะครับเมล็ดอีลอกเห็นไหมเอามาหลายวันแล้วครับนี่ แต่ยังไม่ได้แกะเมล็ดออกนะครับ มันก็จะ ประมาณนี้แหละ แล้วก็ผมก็จะล้างนะครับล้างแล้วก็จะเอาเมล็ดเนี่ยไปปลูกไว้ตามริมรั้วนะครับ หลังบ้าน เราก็จะบีบออกเลยนะครับเราก็จะเอาไปล้างน้ำนะครับ ไม่ต้องกลัวมันคันนะครับอันนี้พ่อพงไม่ได้ใส่ถุงมือนะครับไม่เป็นไรครับ นะครับ ผมก็จะบีบ บีบเมล็ดออกจากเปลือกมันเนี่ยครับ นะครับ แล้วก็จะเอาไปล้างน้ำนะครับให้สะอาดครับ นี่ครับ นี่ จะบีบแบบนี้ครับนี่ จะบีบให้ดูนะครับ นี่ครับ นี่เราก็จะได้เมล็ดแบบนี้ครับ นี่ครับ บีบแล้วก็จะได้เมล็ดแบบนี้ครับ นี่ครับ ล้างเสร็จแล้วนะครับคราวนี้เราก็จะผึ่งแดดไว้ให้มันหมาดๆก่อนนะครับเราค่อยเอาไปปลูกครับ จะผึ่งไว้สักแดดหนึ่งก่อนนะครับ วันพรุ่งนี้นั่นแหละครับถึงจะได้เอาปลูกนะครับ นี่ครับตอนนี้เราก็จะมาปลูกอีลอกกันนะครับนี่เดี๋ยวอันดับแรกเราขุดนี่ก่อนนะครับ ขุดร่องนะครับนี่ ขุดร่องปลูก ขุดร่องปลูกอีลอก นี่ครับ พ่อพงขุดร่องนะครับนี่ขุดร่องปลูกอีลอกนะครับนี่ครับ นี่เลยครับ ปลูกอีลอกนะครับ ขุดร่องแล้วคันนี้นี่ พ่อพงก็จะปลูกตามแนวรั้วนี่เลยนะครับ นะครับโอ้ พ่อพงเห็น อะไรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับเนี่ยนั่นนั่นนั่น นี่ พ่อพงเห็นนี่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 ครับท่านผู้ชม อะไรเอ่ยนี่เห็ดปวกนะครับนี่ เอาแล้วนะครับเริ่มเห็นเยอะแล้วนะครับ ที่สวนของพ่อพงนะครับเริ่มเห็นเห็ดปวกเยอะแล้วนะครับ นี่ นะครับเนี่ย เห็นไหมครับเนี่ยดอกเห็ดปวกอยู่นะครับ ซึ่งบริเวณนี้นี่นะครับ พ่อพงเคยเอา น้ำหมักจาวปวกนะครับมาลดลาดไปจนสุดเลยนะครับนี่รวมไปถึงบริเวณนี้ด้วยนะครับ อันดับแรกเรามาปลูกนี่ก่อนเลยนะครับ นี่ เดี๋ยวจะพาปลูกนี่นะครับ ปลูก อีลอกครับนี่อันนี้คือเมล็ดอีลอกนะครับนี่ นะครับ จะเอาโรยไปตามร่องเนี่ยนะครับซึ่งพ่อพงได้ขุดร่องไปไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับ เราก็จะโรยเมล็ดลงไปแบบนี้นะครับ เนี่ยเมล็ดอีลอกเนี่ยนะครับเราก็จะโรยไป ตามร่องเนี่ยครับ ครับ พอโรยแล้วเราก็จะเอาดินเนี่ยกลบครับนี่ นี่ครับ นี่ครับ เราก็จะใช้ดินที่เราขุดนี่แหละครับ กลบเลยนี่ครับ นี่กลบแบบนี้ พอไปจนสุดแนวโน้นเลยนะครับ ไปจนสุดแนวโน้นเลย นี่ครับ นี่ เอาเมล็ดนี่ครับ เมล็ดอีลอก แล้วก็กลบ นี่ครับ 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 โรยโรย นะครับ แล้วก็กลบครับ นี่ครับ แล้วก็กลบ นั่นครับตามแนวที่พ่อพงได้ขุดไว้นะครับ ไปครับไปโรยกันเลยคันนี้ครับ โรยเมล็ดนะครับนี่ โรยเมล็ด นี่ครับเราก็จะโรยแบบนี้แหละครับแล้วก็กลบนะครับ ไปถึงท้ายนู่นเลยนะครับเราจะไปโรย ต่อไปนู่นนะครับ แนวรั้วนี่เราจะเป็น จะติดกำแพงเนี่ยนะครับเราก็จะ ปลูกอีลอกทั้งหมดเลยนะครับ จะลงเป็นอีลอกนะครับ อันนี้นี่จะเป็น สาคูจีนนะครับนี่ นะครับ แถวมาด้านในอีกก็จะเป็น สละอินโดนะครับ เราก็โรยเมล็ดอีลอก นี่ครับ พ่อพงได้ปลูกอีลอกนะครับเมล็ดอีลอกเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ นี่ครับเห็ดปลวกนะครับอยู่ที่สวนของพ่อพงไม่กินนะครับเอาปล่อยไว้ให้เป็นเชื้อนะครับอันนี้ก็เป็นสละอินโดนะครับ ที่เพื่อน ซื้อมาฝากจากประเทศอินโดนะครับอินโดนีเซียนะครับเพื่อนเอา ซื้อมาฝากแล้วก็เอาเมล็ดให้มาเพาะนะครับนี่เดี๋ยวเรารอติดตามต่อไปนะครับ นี่ ด้านริมกำแพงสุดนี่นะครับ ชิดกำแพงนะครับพ่อพงก็จะได้ปลูกเป็นตะไคร้กับข่าไว้เห็นไหมครับคราวนี้พ่อพงก็จะเอาอีลอกมาเสริมนะครับนี่ ได้ปลูกอีลอกไปจนสุดแนวนะครับถัดมาจาก รั้วประมาณเม็ดนะครับประมาณเม็ดกว่าๆเม็ดครึ่งนะครับก็จะเป็นสละอินโดนะครับอันนี้ปลูกไว้หนึ่งปีแล้วนะครับ นี่เรามาดูนะครับ ริมด้านในนะครับเราก็จะ ทำเป็น อีลอกนะครับนี่ นี่ที่พ่อพงปลูกไปเมื่อสักครู่นะครับ นี่ตามนี้ก็จะเป็นสละอินโดนะครับ อันนี้ริมรั้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็น สาคูจีนนะครับนี่ นี่ครับ มีสละอินโดครับแถวในเนี่ยนะครับเห็นไหมครับ นี่จะเป็นตะไคร้นะครับ แต่ก่อนปลูกเป็นตะไคร้นะครับ อันนี้ก็เป็นน้อยนานะครับน้อยนา พันธุ์เพชรปากช่องนะครับลูกใหญ่ๆอะครับ นะครับ นี่ครับคือลงอีลอกเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ อันนี้เป็นสละอินโด อันนี้ก็เป็นสละอินโดนะครับ อันนี้เป็นสละอินโดพันธุ์เพชรภูพานนะครับพันธุ์ที่เอามาจากภูพานนะครับอันนี้ปลูกไว้ประมาณ สองสาม ปีแล้วครับนี่ต้นนี้จะต้นใหญ่กว่าเพื่อนเลย นะครับนี่ นี่ครับเดี๋ยวเรามาดูอีลอกนะครับที่พ่อพงเคยปลูกไว้นะครับ นี่ครับ อีลอกอันนี้อีลอกที่เอามาปลูกไว้นี่จะเอามาจากจังหวัดเลยนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับนี่ นี่ต้นอีลอกนะครับนี่ ซึ่งซึ่ง ถ้าเรา ปลูกอีลอกเนี่ยนะครับ หน้าแล้งนะครับมันจะเป็นดอกนะครับพอหน้าฝนเนี่ยดอกมันตายแล้วนะครับหรือว่าติดหมากไปเรียบร้อยแล้วนะครับ พอต้นมันตายมันก็จะเกิดขึ้นมาเป็นแบบนี้แหละครับมีใบครับ นี่ครับ ซึ่งต้นแบบนี้นี่ก็จะไม่ค่อยนิยมกินกันเท่าไหร่นะครับ เราจะกินแต่ที่เป็นดอกนะครับที่เรียกว่าดอกก้านนะครับนี่ครับ นี่ครับ นี่ถ้าเป็นต้นแบบนี้จะไม่ค่อยนิยมกินกันนะครับนี่ เดี๋ยวจะพาดูนะครับซึ่งพ่อพงเองก็ เอาเมล็ดมาหว่านไว้นะครับเห็นไหมครับนี่ เมื่อปีกายเนี้ยนะครับเห็นไหม มันก็จะเริ่มเนี้ยจะเป็นต้นเล็กอยู่อย่างนี้นะครับ ประมาณสองสามสามปีนะครับมันถึงจะเป็นดอกนะครับ ช่วงปีแรกๆก็จะต้นเล็กแบบนี้นะครับแล้วก็จะ โตขึ้นมาก็จะเป็นแบบนี้นะครับในช่วงระยะปีแรก ถึงสามปีนะครับ แล้วหลังจากนั้นถ้าต้นมัน สมบูรณ์แล้วมันก็จะเป็นดอกนะครับเราก็จะเอา ที่ออกเป็นดอกนั่นแหละครับมาแกงกินนะครับนี่นะครับจะพาดูนะครับอีลอก ซึ่งพ่อผมก็ปลูกไว้เยอะเหมือนกันนะครับตามบริเวณพวกนี้ก็เอามาหว่านไว้เมื่อปีที่แล้วนะครับ นะครับ อยู่ที่ หลังบ้านของพ่อพงนะครับ เราปลูกอีลอกไว้นะครับ นี่ เยอะเลยนะครับ แถวนี้ก็มีนะครับนี่ครับ อันนี้เป็นพันธุ์ที่มาจากจังหวัดเลยนะครับ เอาเมล็ดมานะครับนี่ครับ นี่ครับ นี่ต้นเล็กก็มีเห็นไหมครับนี่ ต้นเล็กๆก็มีครับเห็นไหมครับนี่ อันนี้หว่านไว้เมื่อปีที่แล้วนะครับนี่ นี่เห็นไหมครับ นี่กำลังเกิดเนี่ยนะครับ นี่ เอาหว่านไว้เมื่อปีที่แล้วครับนี่ ครับ นี่ครับคืออีลอกนะครับ ไปดูทางนู้นนะครับ นี่ทางนี้ก็มีนะ นะครับ มีหลายที่อยู่ครับอีลอกเราจะหว่านไว้ นะครับนี่ นี่ท่านผู้ชมนี่ ดูนะครับนี่ก็เป็นอีลอกครับ นี่ นะครับอีลอกเห็นไหมครับ เกิดเยอะเลยนะครับเป็นเง่าเป็นเง่าอยู่เนี่ยครับ นี่ เอามาหว่านไว้เนี่ยครับ เป็นอีลอก นี่ บริเวณนี้ก็มีนะครับนี่ เห็นไหมครับนี่ ต้นอีลอกครับนี่ นี่ครับ บริเวณเนี้ยครับนะ เป็นป่าอีลอกผสมกับผักหวานป่านะครับนี่ เป็นผักหวานป่า
ขอขอบคุณที่ติดตามรับชม อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ